สวัสดีค่ะ กิกี้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 1 September นะคะ เริ่มเดือนใหม่แล้ว โอเค เริ่มวิเคราะห์ที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะคะ มุมมองของ Daily วันนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อวานไหมนะคะ มีบางสิ่งที่เปลี่ยนไปคือ Channel กรอบบนของ Time Frame Daily นั้นขยับตัวสูงขึ้นไปนะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนหรือเมื่อวานนะยังอยู่แถว 1809 เนาะ พอแท่งมัน พยายามที่จะปีนขึ้นเหนือ 1809 อยู่นะคะ มันก็ปรับกรอบใหม่นะ ล่าสุด Resistance ด้านบนของ Daily อยู่ที่ 1823 นะคะ แล้วก็ ถัดมานะคะที่เป็นกรอบด้านบน Channel ของ Time Frame Weekly คือ 1834 นะ เพราะฉะนั้น 2 เลเวลนี้เป็นกรอบที่ค่อนข้างแข็งนะคะของ Time Frame Daily นะคะ ส่วนกรอบล่างของ Time Frame Daily อยู่ที่เดิมนะคะที่ 1779.91 นั่นเอง วันนี้เราก็ยังเห็นว่าแท่งราคายังยืนเหนือ LMA 200 ของ Time Frame Daily อยู่นะคะ ก็บ่งชี้ว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ แต่สัญญาณกดดันของเขาก็มาหลายวันแล้วเนี่ย ก็มาดูก่อนนะว่าใน Time Frame ย่อยเนี่ยเขาจะย่อตัวลงต่ำกว่านี้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เป็นขาขึ้นมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ว แต่ว่า ราคาก็ยังไม่ได้ขึ้นต่อนั่นเองนะจ๊ะ โอเค มาดู Trend GCI นะคะ ตอนนี้นะคะ แรงซื้อพักตัวแล้วนะคะ แล้วก็แรงขายไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะที่แบบ ถ้าเป็นมุมมองของ Daily คือมัน sideway นะคะ แต่ใน Time Frame ย่อยมันอาจจะเป็น sideway ในกรอบกว้าง โอเค ไปเช็ค Time Frame ย่อยกันที่ 4 ชั่วโมง กรอบราคาของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ มีการปรับนิดหน่อยจากเมื่อวานนะ กรอบบนยังเป็นที่เดิมนะคะที่ 1819.07 นะคะ แล้วก็กรอบล่างนะคะเป็นที่ 1801.51 นะ ปรับตัวต่ำลงมาจากเมื่อวานนะ เมื่อวานอยู่แถวแถว 1806 นะคะ แล้วไอ้ตัวสัญญาณกดดัน Red Dot เนี่ยก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่เมื่อวานนะกดลงมาได้นิดเดียวนะคะ แล้วก็พยายามจะ ขึ้นไปใกล้ test 1819 ใหม่นะคะ แล้ววันนี้มันก็ยังอยู่ที่โซนเดิมนะ แล้วเราจะเห็นว่าด้านล่างอ่ะยังไม่มีสัญญาณ blue มานะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้หมายความว่าถ้าแรงซื้อที่ time frame นี้ไม่มี ราคามีโอกาสที่จะกดลงมา test 1801.51 ได้ใหม่อีกครั้งนั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของ 4 ชั่วโมงนะ เป็นไปได้จริงหรือเปล่าเราก็ไปเช็ค time frame ย่อยเพิ่มเติมดีกว่า เทรนด์ของ 4 ชั่วโมงนะคะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะ เพราะว่าแท่งราคายังอยู่เหนือรั้ว แล้วก็เหนือ LMA 200 เนาะ แล้วก็แรงซื้อแรงขายนะคะ ตอนนี้ที่ 4 ชั่วโมงนั้น แรงขาย direction เริ่มมาแล้วนะ แต่ว่ายังน้อยนะคะ แล้วก็แรงซื้อนั้นก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เชียร์นะ ว่าให้เขาลงมา test 1801 นะ เพราะว่า Blue ยังไม่เกิดนั่นเอง แต่จะให้ confirm ก็คือรอดูแรงซื้อแรงขายในชั่วโมงถัดไปหรือแท่ง4ชั่วโมงถัดไปด้วยนะคะ ว่าแรงขายที่เขา direction มาแล้วเนี่ยเขามาเพิ่มได้หรือเปล่า ถ้าเขามาเพิ่มเขามีโอกาสมา test ตรงเนี้ย 1801 เนี่ยได้สูงมากนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วเลเวลถัดมานะคะของ support นะคะ ในกรณีที่แรงขายเขาฟื้นนะ เพราะว่า time frame เนี้ยแรงซื้อไม่มีแล้ว แล้วก็แรงขายก็น้อยอยู่แต่ direction เข้ามาเนาะ ในกรณีที่เขาลงไป test จริงๆ แล้วแรงขายฟื้นด้วย มีโอกาสที่ราคาอาจจะปรับตัวลงมาต่ำได้ถึงเลเวลถัดมานะคะ ก็คือ moving average 200 นะ แถวๆนี้ แถวราคา 1790.05 นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้คือมุมมองใหญ่ที่ 4 ชั่วโมงนะ ไปดูย่อยกว่านี้ที่ H1 นิดนึง ที่ H1 นะคะ ตอนนี้ส่วนใหญ่เวลานี้ก็จะติดอยู่ใน Channel ของ Time Frame H1 ซึ่งกรอบราคาของ Time Frame H1 ตอนนี้อยู่ระหว่าง 1816.86 นะคะ กับ Support ที่ 1810.24 นะคะ ซึ่งล่าสุดเพิ่งจะ test Support นี้ไป แล้วก็มีการชะลอในการลงเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าตัว Blue Dot มานะ แต่เราเห็นนะว่าแท่งราคามันลงใต้รั้วแล้วนะคะ แม้ว่าจะมีการแบบย่อตัวกลับขึ้นไปนิดนึง เขาเรียกอะไร ย้อนตัวกลับขึ้นไปนิดนึง แต่ยังทรงตัวอยู่ใต้รั้วเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะลงมาแตะ LMA 200 ของ Time Frame H1 อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ เพราะเมื่อวานเนี่ยลงมาเด้งเชือกแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเนาะ เพราะฉะนั้น support ที่อยู่ถัดมาจาก 1810 นะคะ ตอนนี้เป็นตรงนี้นะ 1807 นะ ซึ่งเป็น support เดิมเมื่อวานนะคะ แล้วก็ถัดมาคือกรอบของ Time Frame 4 ชั่วโมงล่าสุดที่ 1801 นะ โอเค เราสังเกตแล้วนะว่าแท่งราคามันลงมาใต้รั้วแล้ว เพราะฉะนั้นฝั่งขาลงเริ่มที่จะได้เปรียบแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเทรนด์จะเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าแรงขายใน time frame ถัด ขอโทษ ถ้าแรงขายมันยังตกลงเรื่อยๆ มันมีโอกาสที่จะลงมาสร้าง balance ฝั่งขาลงได้ก่อนค่อนข้างสูงนั่นเองนะจ๊ะ ถ้าในกรณีที่กี้พูดไปแล้วว่าถ้า 4 ชั่วโมงแรงขายฟื้นด้วย เขา test 1801 แล้วหลุดด้วยเนี่ย มีโอกาสลงมาสุดระยะสวิงอยู่นะ วันนี้สุดระยะสวิงอยู่แถวนี้เลยนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ indicator วัดให้แถวนี้นะครับ แถว 18 เอ้ย 1785.16 นะคะ แล้วก็ support ข้างล่างของ Daily คือ 1779.91 แต่ว่าถ้าเขาลงมาได้จริงๆ ก็ให้มองแค่สุดระยะสวิงนะ โอเค ขอดู 30 หน่อย 30 ตอนนี้กำลัง test LMA 200 เนาะ ซึ่งสัมพันธ์กับกำลัง test support นี้นะคะ เทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่แรงซื้อแรงขายคือตอนนี้แรงซื้อไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็แรงขายก็น้อยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาแท่งเนี่ย แท่งราคาเนี่ยมันเริ่มถูกกดลงใต้รั้วเหมือนกันนะ ถ้าดู Overbought Oversold ที่ time frame 30 นะคะ เมื่อวานลงมาแล้ว แล้วก็หยุดที่ 1801 อ่ะ เขาเป็น over ระดับกลางนะคะ ก็คือยังลงไม่สุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในหลายๆ time frame ตอนนี้ราคาถูกกดลงใต้รั้วแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ M15 เนี่ย คือมัน test support ล่าสุดแล้วมัน rebound กลับขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ปรับตัวขึ้นเหนือบริเวณนี้นะคะ ก็คือ LMA 200 17 ขอโทษค่ะ 1813 ถึง 1814 เนี่ย มันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะคะ หมายความว่ามันจะลงไปสร้าง balance ให้สุดใน Time Frame M30 นั่นเองนะคะ ซึ่งระดับถัดไปของ Support กี้บอกไปแล้วเนาะ ให้เช็คทีละ Support นะ โอเค แล้วก็วันนี้มุมมองหลักคือทางเทคนิคเนี่ย ฝั่งขาลงยังดูได้เปรียบนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเย็นนี้นะคะทุกคน มีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ของสหรัฐอเมริกานะ มีตัวเลขอะไรบ้าง ตัวเลขของ ADP Non-Farm นะคะ ประมาณทุ่ม 15 แล้วก็มีดัชนี PMI นะคะ ตอน 3 ทุ่มนะ เพราะฉะนั้นก็ระวังตลาดจะผันผวนในช่วงข่าวด้วยนะคะ โอเค ทีนี้รู้แล้วล่ะว่าทางเทคนิคข้างล่างเป็นแบบนี้ <laughs> มาดู resistance สำคัญข้างบนนะคะ เพราะว่าข่าวก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงได้นะ โอเค กรอบ 4 ชั่วโมงเราเห็นแล้ว กรอบ Daily ก็เห็นแล้วนะครับ ที่ 1823 นะ วันนี้คือแนวแข็งแรงนะคะ แต่ว่าแนวแข็งแรงถัดมาคือ กรอบของ time frame weekly นะคะ ที่ 1834 บางทีก็อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ถึงแม้ว่าทางเทคนิคมันอยากจะลงแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าข่าวกระชากไปอีกทางหนึ่งก็อาจจะไปทางฝั่งขึ้นได้ <laughs> ก็มีโอกาสอยู่ เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมระมัดระวังข่าวตอนช่วงเย็น สุดระยะสวิงด้านบนวันนี้ indicator วัดให้ที่ 1836.80 เนาะ เพราะฉะนั้นก็รอ confirm นะคะตามที่บอกในแท่งถัดไปนะ ว่าแรงขายจะมาต่อหรือเปล่า ถ้ามาต่อได้มีโอกาส test ตรงนี้สูงนะ 1801 นะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเช็คตามอีกทีตามที่อธิบายไปแล้วนะคะ แล้วก็พอช่วงข่าวใกล้จะมาก็ระวังข่าวก่อนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บทวิเคราะห์ แล้วใครที่อยากจะเรียนใกล้เข้ามาแล้วนะ ตารางเรียนเรานะคะเรียนทางออนไลน์นะจ๊ะทุกคนทางระบบ Zoom นะคะ ลงทะเบียนเรียนได้นะคะ ฟรีด้วยอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็เรียนได้ถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะคะไม่ต้องมาเจอหน้ากันนะช่วงนี้โควิดระบาด โอเค ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย